ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้ว OD12 TV อยู่กับเกม Minecraft นะครับ อยู่ใน mod RLcraft อี พี ที่สามนะครับ วันนี้ก็จะมาทำอะไรกันดี ก็จะมาจับนกอีก่อยกันนะครับอ่าเนี่ยนกอีก่อยอยู่ข้างหน้าก็คือ ลักลอบมาเรียบร้อยแล้วครับนะจับนกอีก่อยไว้ตรงนั้นนะ แล้วก็มีของเตรียมมาที่ดูใน YouTube มานะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับอ่าดังนั้นก็เอาเลยนะครับเออหมาหอนที่ไอเวน ก็เดี๋ยวขอเวลานะครับ ก็คือจับนกอีก่อย นี่นี่ขี้ขวา ตัวมันเป็นเวลสองไม่น่าเกี่ยว อย่างนั้นเดี๋ยวผมขอทำให้มันสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ขอเดี๋ยวค่อยเราเดี๋ยวผมขอปล่อยจากไอ้ตรงเรือนะครับ เผื่อว่าเผื่อว่าเราจะได้ขี่นะเออใช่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 พอไหมนะพอน่าจะได้นะ ตีก่อนตีก่อนเออ เอ้ย ไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่นะนกอีก่อย เอาไม่ <laughs> อะไรเนี่ย เออต้องไปตามหานกอีก่อยใหม่ปะเนี่ยพระเจ้า โอ้โหนกอีก่อยกูไปเลยอย่างงั้นก็วันนี้ก็ไปตามหานกอีก่อยกันดีกว่านะอืม จะไม่ได้นกอีก่อยได้ยังไงเนี่ยแม่มึงโคตรเหี้ยอะไรสัส ไหนว่าไหนว่านกอีก่อย นกอีก่อยนกอีก่อยทหารในป่าน่าจะเจอนะครับแต่ในตอนเริ่มเกมแม่งเจอเยอะมากเลย <laughs> ฆ่าไปเยอะแล้วด้วยเหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ อี พี นี้ถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวไปไปทำอย่างอื่นนะ นะมีลาวาตรงนี้นะลาวา chicken ลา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 วาตาตาตา chicken สตีฟเหี้ยอะไร <laughs> เออจะเจอไหมนกอีก่อยนกอีก่อยเราไปเกาะข้างหน้าเดี๋ยวเราผมขอดูก่อนนะว่าเกาะไหน เกาะนี้ก่อนก็ได้นะครับอืม เผื่อจะเจอนกอีก่อย ถ้าเจอเราก็จะจับมาถ้ามันถ้าจับได้นะ เมื่อกี้ก็ไปนานเหมือนกันนะกว่าจะได้ <laughs> อะไรอ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะมันอาจจะเหมือนอาร์ก็ได้นะที่แบบอะไรนะมอน มอนแบบว่ามอนใกล้ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราถึงจะแบบเทมได้หรือแบบเออช่างแม่มเลย <laughs> ผมว่าผมจะทำฟาร์มแกะด้วยก็ดีนะครับนี่ โอ้แต่ว่าตรงนี้แกะเยอะมากมีบ้านด้วยนะครับ เป็นบ้านเฮ้ย มีบอสข้างล่างด้วยอ่ะ โอ้โหมีบอสไปข้างล่างนะครับไม่รู้คืออะไร เอา มันขึ้นแต่หน้าจอแต่ว่าน่าจะอยู่ข้างล่างนี้นะแต่ว่า อี พี นี้เราไม่ได้มาไม่ได้มาฆ่าบอสนะครับคือเราจะไปหานกอีก่อยกัน โอ้ แม่งเห็นอะไรตรงนั้นไปแวบด้วย แต่ว่านกอีก่อยมันก็ต้องเห็นดิจริงๆป่ะแต่นี่มันไม่มีเห็นเลยสักตัวถ้าไม่เจอก็ ก็ก็อะไรไม่รู้ <laughs> ไอ้นี่นี่นี่อะไรนี่ โอ้ย เดี๋ยวนะ จะเป็นซอมบี้นะซอมบี้ซอมบี้อุ้ยซอมบี้เด็กอ้า มา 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 มาให้หมดมาให้หมดมาอุ้ย ให้มันโอ้โห โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหซอมบี้เด็กแม่งโคตรเชี่ยเลย อ้า มึงอย่าฉลาดใส่กอดดิ ชินี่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  ตายหมด เยี่ยมไปเลย ก็ยังได้ยินเสียงอยู่นะโอ้ย นี่เดี๋ยวนะเอาไอ้ตัวนี้ก่อนเอาไอ้ชิ้นนี้ลอยไปก่อน ลอยไปก่อนนะ โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินเฮ้ยแอปเปิลทองปะไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โหไม่ตายอีก อือหืออือหือ อืมโอ้ยตกอีกอืมอืม วิธีแบบวิธีวิธีล่อล่อซอมบี้นะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยติดไฟ โอ้โอ้โอ้ยตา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 ย กินน้ำก่อน โอ้โหซอมบี้ออกมาเป็นเพียบเลยเป็นร้อยไหมเนี่ย เออเออ เออเออเออ โอ้ผมได้ตายรอบนี้ไหมเนี่ยอืมอืม โอ้โหแม่งซอมบี้เด็กอีกเก็บไปก่อน อะไรไม่รู้แต่ว่าน่าจะจำเป็นเก็บ เก็บ อี พี นี้ต้องได้นกอีกโอ้โหผีเด็กอีกอืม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  โอ้โหแม่งจะเกิดเยอะขนาดไหนวะเนี่ย เป็นร้อยแล้วมั้งนี่เฮีย อืมอืมอุ้ยโอ้โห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 ตัวอะไรนี่โอ้โหโหโหโอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งมาทีละตัวมาทีละตัว ลอยไปก่อนดิ ลอยไปก่อนลอยไปก่อน อืออือ จะตายห่าเอานะดิพี่โหแม่งไม่ตายอีกตายละตายละ ลอยไปก่อนได้ปะ เฮ้ยมีอะไรก็ไม่รู้ตรงนู้น ทันไหมเนี่ยตัวซอมบี้ตกก่อนนั่นไง โอ้ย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 ให้ก่อนได้ไหมล่ะพี่พี่โอ้ยเดี๋ยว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  แล้วทำไมมันเยอะจังอะ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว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  ไก่ เอออือ อือตีไข่ไปด้วยเลย โอ้โหแม่งโอ้ยโอ้ยแม่งโดน โอ้โห เวนคือซอมบี้แม่งเยอะมากเลยนะเมื่อกี้ อ่าไปเราไปข้างหน้ากันต่อนะ <laughs> ของกู เวนแน่ไงโอ้เมื่อกี้ตัวอะไรเมื่อกี้ไม่รู้ช่างแม่งแบบเมื่อกี้ถ้าได้ยินเสียงหมาหอนหมาเห่าก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าหมามันเฮีย <laughs> ไอหมาเชี่ยนี่มึงจะเห่าหาพ่อมึงเหรอไอเวนตะไลนี่ตอนกูตัดคลิปมึงไม่เห่าแล้วไอเวน ตายตายโอ้โหโอ้โหไม่เอาเกาะกูไปอีกโอ้โหเฮียซอมบี้ แม่มึงเหอะ เอาแล้วดาบกูอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเอาดาบตัวเองกัน แม่งเอ้ยเอาของกูไปอีก อย่าเวนตะไลนี่ ไปเอาของกันนะ พี่แกเล่นโอ้โห โอ้ย โอ้ย แม่งเอาของกูมาก่อนไอ้เชี่ยนี่ โอ้โหเต็มไปหมดโอ้อะไรเนี่ยโอ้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 ไอ้เหี้ยตัวซอมบี้ซอมบี้เด็ก แม่งเกาะกูอีกเกาะกูเกาะกูไอ้เด็กเหี้ย โอ้โห ตาย กูมองไม่เห็นแต่กูก็ยิงมา มา เกาะกูอยู่ไหน ไอ้เด็กเหี้ยนั้นมันเอาของกูไปไหน อือหืออือหือ เจอแม่งละ เอาไปก่อนดิ โอ้โหแม่มึงแม่มึงลอยไปมึงลอยไปก่อน โอ้โห พี่มึงก็เกินไปเอากล่องกูไปเนี่ยไอเด็กเหี้ยนี่ <laughs> โอ้ เราได้มาสองตัวนะเออลงมานี่ลงมานี่ลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้ เหมือนมันจะไม่ลงมานะอ่าได้ติดไปตัวหนึ่งละอ่ะตัวนี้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  ลงมาตัวนี้ตัวนี้ <laughs> ก็คือเราต้องไปเอ่อไปหาเนื้อนี่มาก่อนนะครับเออก็คือผมไปหาในนี่มา เอ่อในเน็ตในอินเทอร์เน็ตเอามันไม่ต้องแล้วกันทั้งนั้นอะมาเหลือตัวเดียวนะครับก็ อันดับแรกก็คือเอาเนื้อตัวนี้มานะครับผมเตรียมมาประมาณสองชุดนะครับก็คือ tame ให้มันครบโอ้ย โอ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เอ้ยกูจะให้อาหารมึงเนี่ยเออ tame ให้มันครบหนึ่งพันนะครับ โอเคครบหนึ่งพันแล้วนะครับแต่ว่าผมรู้สึก เหมือนว่ามันจะตายไหมเนี่ยเพราะไอ้ตัวเหี้ยนี้มันมาเนี่ย เดี๋ยวผมขอเอา tame ตัวนี้ก่อนนะ tame ได้แล้วนะครับแล้วก็ปึ๊บปึ๊บอุ๊ย โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ มานี่มานี่มานี่ โอเคเรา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 ล่อมันมาก่อนนะครับนะ โอ้ยโอ้ยตกโอ้ยเกือบตาย ตรงนี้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 ขอด่วนๆเออเรียบร้อย tame ได้อีกไหมไม่ได้นะครับก็คือ ถ้าจำไม่ผิดต้องใช้อันนี้ใช่ไหม โอเค แล้วก็ tame ได้อีกไหมเอ่ย โอเคได้แล้วแม่กว่าจะได้นะครับแม่ เออเอา ใส่ใส่ได้ไหมเอ่ย เหมือนจะใส่ไม่ได้ครับใช้เป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวก่อนนะผมขอดูนะว่าเราสามารถทำอะไรได้กับมันได้บ้างในที่สุดก็เทมเสร็จสักทีนะแม่ ก็กว่าจะไปหามาได้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ <laughs> กว่าจะได้นกนะเออ แม่ สุดยอดไปเลยนะครับก็วันนี้ก็จะทำอะไรต่อดีก็คือเราก็เคมเชมมันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราไป หาวิธีป่วนป่วนป่วน ป่วนไอ้เชี่ยนี้ก่อนเลยเชี่ยนี้เลยเรียบร้อยนะครับ <laughs> นี่ก็จะง่ายกับต่อชีวิตกันนะครับก็เหมือนที่ว่าง่ายมากๆเลยครับแล้วก็โฉบมาโฉบ โฉบมาต่อยโฉบมาตีโฉบมาตีโฉบมาตีโฉบ เอาไปโฉบมาตีโฉบ โฉบเฮ้ยนี่ก็สบายเลยล่ะทีเนี้ย ไอ้วันนี้ก็จะเราก็จะไปทำอะไรต่อ ไม่มี <laughs> เอ้ยเราก็จับนกอีก่อยได้สักทีนะมันเป็นนกอีก่อยนะเออเดี๋ยวเราก็ไปหาดันลงกันดีกว่านะเอ้ยเราไปหาดันลงกันดีกว่าไปไปไป ถ้าเราตีปุ๊บมันก็จะพ่นไฟใส่เราปั๊บ พ่นไฟ ยิงมังกรเลยยิงมังกรไปแล้วจ้า ไม่โดนกูหรอกไอ้เวน <laughs> ไม่โดนกูหรอกไม่โดนกูหรอกอุ้ยไม่โดนก็เฮียละ <laughs> ไม่โดนไม่ไรเฮีย <laughs> เออไม่โดนนะไม่โดนนะเออไม่โดนไม่โดน นกอีก่อยกูตายเลยสัตว์ จะเรียกมาก่อน ไหนวะ <laughs> มึงก็โน้ย โอ้โหรอตั้งร้อยหกสิบห้าวินะโอ้โหยังนานเลยนะ อีตัวหนึ่งไปไหนนะอุตส่าห์ซัมมอนมา ร้อยกว่าวินะโอ้โห <laughs> ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พวกเราด้วยนะเพื่อกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับบ๊ายบาย